มาแล้วภาพเบลล่ากับหนุ่มตี๋มาดไฮโซสถานะไหนรอฟังจากปากค่ะ หลังจากเพจดังเจ๊มอยร้อยแปดได้ออกมาโพสต์ภาพของนางเอกสาวเบลล่าราณีขณะไปทำบุญที่ระยอง แต่มีคนทักมาถามว่ามอยมอยเห็นโมเมนต์แม่นายกับหนุ่มผู้น่าที่สงสัยที่ระยองหรือเปล่า ทางด้านเจ๊มอยก็ได้ตอบกลับไปว่า ห้าห้าห้า นักธุรกิจและนอกจากนี้ทางด้านเจ๊มอยร้อยแปดยังได้ช่วยคอนเฟิร์มอีกว่านักธุรกิจหนุ่มคนนี้โปรไฟล์ดีมาก หน้าตี๋ๆและทายาทเครือระดับประเทศหมื่นล้านกันเลยทีเดียว และกำลังเป็นกระแสร้อนๆในโลกโซเชียลในตอนนี้ค่ะ ซึ่งล่าสุดในแฮชแท็กเบลล่าราณีในทวิตเตอร์ได้มีการแชร์ภาพของสาวหน้าคล้ายเบลล่านั่งข้างๆอยู่กับหนุ่มหน้าตี๋มาดไฮโซรายหนึ่ง ซึ่งจะใช่นักธุรกิจรายดังกล่าวไหมนั้น และสถานะเป็นอะไรกันก็ต้องรอฟังความชัดเจนอีกครั้งจากปากของเบลล่าเองค่ะ